ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนะครับก็ได้เปิดเผยผ่านแพลตฟอร์ม Truth Social ว่าตนได้สนทนาเป็นอย่างดีกับนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลของไทยและนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตของกัมพูชาเกี่ยวกับการปะทุขึ้นอีกครั้งของสงครามที่ยืดเยื้อมายาวนานพวกเขาตกลงที่จะยุติการยิงทั้งหมดในเย็นวันนี้ซึ่งก็หมายถึงวันที่ 12 ที่ผ่านมานะครับและกลับไปสู่ข้อตกลงสันติภาพเดิมที่ทำไว้ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียระเบิดริมถนนที่ฆ่าชีวิตทหารไทยและทำให้ทหารบาดเจ็บเป็นจำนวนมากในตอนแรกนั้นเป็นอุบัติเหตุแต่ไทยก็ตอบโต้กลับอย่างรุนแรงทรัมป์ระบุต่อครับว่าอย่างไรก็ดีทั้งสองประเทศพร้อมสำหรับสันติภาพและการค้าขายกับสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่องเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับอนุทินและฮุนมาเน็ตในการแก้ไขสิ่งที่อาจพัฒนาไปสู่สงครามครั้งใหญ่ระหว่างสองประเทศที่ยอดเยี่ยมและเจริญรุ่งเรืองตนขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมด้วยเช่นกันขอขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือในเรื่องสำคัญนี้ ด้านนายกอนุทินเปิดเผยหลังการพูดคุยกับทรัมป์ว่าจำเป็นต้องประกาศให้โลกรู้ว่ากัมพูชาจะปฏิบัติตามข้อตกลงการหยุดยิงฝ่ายที่ละเมิดข้อตกลงต้องเป็นผู้แก้ไขสถานการณ์ไม่ใช่ฝ่ายที่ถูกละเมิด การหารือกับทรัมป์ดำเนินไปได้ด้วยดีและไม่มีสัญญาณว่าผู้นำสหรัฐจะนำประเด็นการค้าไปผูกโยงกับความขัดแย้งชายแดนโดยทรัมป์รับประกันว่าไทยจะได้รับประโยชน์มากกว่าประเทศอื่น ขณะเดียวกันทางด้านนายกอันวาก็ได้เปิดเผยว่าตนจะเดินหน้าใช้บทบาทประธานอาเซียนเรียกประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนเป็นการเร่งด่วนเพื่อประเมินสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาและสนับสนุนมาตรการลดความตึงเครียดมาเลเซียพร้อมมีบทบาทในการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมปกป้องพลเรือนและสนับสนุนเสถียรภาพของภูมิภาคตามหลักการเพื่อนบ้านที่ดีของอาเซียน อันวายังเผยต่ออีกว่าในการสนทนากับทรัมป์ทั้งคู่ได้หารือถึงความขัดแย้งไทยกัมพูชาความสัมพันธ์ทวิภาคีและประเด็นระหว่างประเทศอื่นๆซึ่งตนได้ย้ำต่อทรัมป์ว่าทั้งสองประเทศที่ทำสงครามควรมีความยับยั้งและอดทนและกลับเข้าสู่กระบวนการเจรจาผ่านช่องทางทวิภาคีและกลไกของอาเซียนมาเลเซียได้พยายามเกลี้ยกล่อมทั้งสองฝ่ายให้กลับสู่โต๊ะเจรจาผ่านการสนทนาโดยตรงและกลไกความร่วมมือที่มีอยู่ ต่อมาครับทาง Facebook ของคุณวาสนานานุ่วมนะครับก็ได้โพสต์ลงแบบนี้ครับว่ากองทัพยันไม่มีคำสั่งให้หยุดยิงเดินหน้ารบต่อทวงคืนแผ่นดินไทยตามแผนเดิมเขมรต้องสิ้นสภาพทางการทหาร และทางเพจกองทัพบกไทยกระแสนะครับก็ได้โพสต์แบนเนอร์ครับว่าเช้านี้เช้าที่6แล้วพื้นที่ชายแดนตลอดแนวเสียงเหมือนเดิมทหารไทยยังคงทวงคืนอธิปไตยด้วยความมุ่งมั่น ประเด็นสำคัญที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือความรับผิดชอบของฝ่ายกัมพูชาครับต่อสิ่งที่ตัวเองนั้นได้ก่อขึ้นมาไม่ใช่การผลักทุกอย่างให้กลายเป็นคำว่าอุบัติเหตุแล้วจบเรื่องราวเหมือนลบกระดานด้วยผ้าเช็ดโต๊ะ ระเบิดริมถนนนะครับไม่ได้งอกขึ้นเองตามธรรมชาติมันไม่ได้มาออกดอกออกผลเหมือนปลูกมันปลูกแครอทมันไม่ใช่ฝนมันไม่ใช่ลมไม่ใช่ความบังเอิญจากไหนหากพื้นที่นั้นไม่มีการวางทุ่นไม่มีการละเมิดข้อตกลงจากเขมรไม่มีการเคลื่อนไหวทางทหารที่ผิดเงื่อนไขแล้วทหารไทยก็จะไม่ต้องเสียชีวิตหรือบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นความจริงข้อนี้ก็คือแก่นกลางที่กัมพูชาต้องเผชิญไม่ว่ามันจะมีถ้อยแถลงจากผู้นำประเทศมหาอำนาจสวยหรูเพียงใดก็ตาม การที่ผู้นำไทยย้ำชัดว่าฝ่ายที่ละเมิดต้องเป็นผู้แก้ไขไม่ใช่ฝ่ายที่ถูกกระทำมันก็เป็นหลักการพื้นฐานของกติกาสากลถ้ามัวแต่ปล่อยให้ผู้เริ่มต้นปัญหานั้นลอยตัวและให้ฝ่ายที่สูญเสียต้องยอมถอยมันก็เท่ากับเปิดประตูให้การละเมิดเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าจะมาปล่อยลอยๆแบบนี้ไม่ได้เพราะมันมีการสูญเสียเกิดขึ้น ในขณะที่เวทีการทูตกำลังขยับครับกองทัพไทยก็ยังคงเดินหน้าตามแผนเดิมเพื่อทวงคืนอธิปไตยเสียงยามเช้าที่ชายแดนนั้นก็ยังดังเหมือนเดิมซึ่งแน่นอนครับว่ามันไม่ได้หมายความว่าไทยนั้นดื้อรั้นนะครับแต่มันคือสิ่งที่สะท้อนความจริงออกมาไงครับเพราะเขมรเองยังไม่แสดงความรับผิดชอบต่อการกระทำของตนอย่างเป็นรูปธรรมเลย หากกัมพูชาต้องการสันติภาพจริงๆเนี่ยสิ่งที่โลกควรได้เห็นไม่ใช่แค่รับปากผ่านคนกลางแต่มันคือการยุติการละเมิดหยุดการใช้กำลังและแสดงความรับผิดชอบต่อความสูญเสียที่เกิดขึ้นก่อนหน้าให้มันได้ซะก่อนสันติภาพมันไม่ใช่ผ้าคลุมที่เอามาปิดคราบโลหิตนะครับแต่มันคือการยอมรับความจริงแล้วล้างมันให้สะอาดซะ สุดท้ายแล้วการรบเนี่ยจะหยุดหรือไม่นั้นก็ไม่ได้อยู่ที่คำประกาศบนแพลตฟอร์มใดๆแต่มันอยู่ที่ว่าฝ่ายที่ก่อปัญหายอมรับผิดและแก้ไขหรือยังหากยังมัวแต่หลบอยู่ข้างหลังข้อเท็จจริงแล้วล่ะก็การรบรามันก็ยังไม่จบไม่สิ้นครับมันก็ต้องมีการรับผิดชอบเกิดขึ้นซึ่งนั่นไม่ใช่ใครที่ไหนมันก็คือกัมพูชาเนี่ยแหละครับที่ต้องรับผิดชอบ อ่ะแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นไงบ้างกับเรื่องนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ